โอ้แดดเนาะ
แดดเบา
วันนี้ฟ้าหลัวครับ ฟ้าหลัวฟ้าหลัว แดดอยู่ที่ 70% นะครับ รอบได้ 2,600 นะครับ
อันนี้ก็ทะลุออกมาเต็มท่อมัน
ปั๊ มสามารถทำรอบได้ 4,000 รอบนะครับ แต่วันนี้แดด มีน้อยนะครับได้แค่ 2,600 รอบนะครับ น้ำจะได้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวสักพัก แดดจะออกมาเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราต้อง เฝ้าติดตามกันนะครับ
2,600เท่าเดิม
ตอนนี้รอบอยู่ที่ 2,695 นะครับ เดี๋ยวไปดูปลายสายครับว่าน้ำแรงขนาดไหนนะครับ นี่เป็นท่อ1 นิ้วครึ่งนะครับ PE 1 นิ้วครึ่ง อ๋อต่อน้ำพุ่งแล้วนะครับ จานมันจะไม่อั้นเนาะ ไม่น่าอั้นหรอกเนาะจาน ครับ ตอนนี้น้ำพุ่งก็ได้พุ่งแล้วนะครับ
จับที่แม่
ตอนนี้แดดยังไม่ 100% นะครับ ยังมีเมฆบังบ้างนะครับ
ยังไม่100%
อันนี้ส่งมาไกลครับประมาณ50 เมตรนะครับ มาจากหน้ารถฝั่งโน้นนะครับ submerse ส่งมาไกลเลยนะครับ ส่งมา จากบ่อเลยนะครับ วันนี้แดดแค่ 70% นะครับยังไม่เต็มร้อยครับ ครับ แผงอยู่โน่นนะครับ ประมาณ50 เมตรนะครับ PE นิ้วครึ่งนะครับ50 เมตร แดดก็เริ่มออกเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้แดดยังไม่ 100% นะครับ ยังมีเมฆบังบ้างนะครับ
ยังไม่100%
อันนี้ส่งมาไกลครับประมาณ50 เมตรนะครับ มาจากหน้ารถฝั่งโน้นนะครับ submerse ส่งมาไกลเลยนะครับ ส่งมา จากบ่อเลยนะครับ วันนี้แดดแค่ 70% นะครับยังไม่เต็มร้อยครับ ครับ แผงอยู่โน่นนะครับ ประมาณ50 เมตรนะครับ PE นิ้วครึ่งนะครับ50 เมตร แดดก็เริ่มออกเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ช่อง NADET Center นะครับ วันนี้พามาชม แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แบบ 3 แผงนะครับ มอเตอร์ DC brushless นะครับ 3 แผง 750 วัตต์นะครับ วันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ
แปลกครับแปลก
แปลกครับแปลก เพราะว่าปกติแล้ว แดดจะต้องมีครับถึงจะมีน้ำไหลครับ แต่วันนี้แปลกมากครับ เนี่ยครับดูฟ้าครับ ฟ้าปิด 100% ครับขณะนี้เวลา 10 นาฬิกานะครับ เนี่ยครับฟ้าปิด 100% นะครับ น้ำก็ยังไหลนะครับ เนี่ยครับวันนี้เรามาถ่ายทำ สารคดีครับพลังงานทดแทนพลังงานแสงอาทิตย์ ให้กับเกษตรกรที่ท่านกำลังมองหาแนววิธี หาน้ำใช้แบบ ค่าใช้จ่าย ศูนย์นะครับค่าใช้จ่ายเป็นศูนย์นะครับ เนี่ยครับเพื่อเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้แนะนำพลังงานทางเลือกนะครับ เป็นนวัตกรรมที่ทุกท่าน อาจบางท่านอาจจะเพิ่งรู้จักบางท่านก็รู้จักมานานแล้วครับแต่ว่า วันนี้ต้นทุนในการ ติดตั้งก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับพอจะ สามารถ เอื้อมมือถึงได้นะครับ ราคาก็แค่ หลักหมื่นนะครับนิดๆนะครับ มีเขียดตะปาดเข้ามาในรูด้วยครับ มีเขียดตะปาดเข้ามาครับโอ้โห เนี่ยครับพี่ป๋องเขียดตะปาด <laughs> มันเข้ามาในรู วันนี้ต้องบอกว่าแดดไม่มีครับ 100% ครับ เนี่ยครับเป็น ปรากฏการณ์ที่แปลกมากครับดูดวงอาทิตย์นะครับ วันนี้เป็นวันที่อะไรนะพี่15ครับ15 มีนาคมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้าน แถวแถวเมืองลิงเมืองลิงจังหวัดสุรินทร์นะ มาดูช่างป๋องเขาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม submerse 750 วัตต์นะครับ แบบ 3 แผงนะครับ เนี่ยครับ เป็นปั๊ม ตอนนี้ได้โวลต์อยู่ที่102 โวลต์นะครับ102 โวลต์นะครับ เป็นปั๊มยี่ห้อมิตซูแม็กนะครับมิตซูแม็กนะครับเป็นแบบ brushless นะครับ brushless ไม่มีแปรงถ่านนะครับท่านผู้ชมที่ ยังไม่ทราบว่าปั๊มแบบ ไม่มีแปรงถ่านนั้นคือลักษณะแบบไหนนะครับ ก็คือเป็นมอเตอร์ที่ มีแค่ขดลวดกับแม่เหล็กนะครับ จะแตกต่างกับ มอเตอร์ปั๊มที่ มีทั้งขดลวดทั้งแม่เหล็ก และก็ทั้งแปรงถ่านนะครับ แต่ตัวนี้จะไม่มีแปรงถ่านนะครับ คือจะตัดปัญหาการ ยกมาซ่อมแซมซ่อมบำรุงเรื่องการเปลี่ยนแปลงถ่าน ในระยะเวลาที่ใช้งานนานนะครับ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับว่าเราไม่ต้องยกมาซ่อมบำรุงเรื่องแปรงถ่านครับ ก็คือใช้ยาวไปเลยนะครับ จนกว่าปั๊มจะพัง ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ไม่ปั๊มพังก็แผงพังนะครับ วันนี้ไม่มีแดดนะครับ วันนี้ไม่มีแดดนะครับ น้ำก็จะออกมาประมาณ 20% ของท่อนะครับ ตัวนี้เป็นท่อนิ้ว2นะครับ นิ้ว2นะครับ ที่แปลกก็คือไม่มีแดดนะครับ แต่มีน้ำออกนะครับ เนี่ยครับสภาพฟ้านะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิป ต่อไปครับเดี๋ยวมีแดดผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนะครับ เนี่ยครับท่านเจ้าของสวนครับ มีเงินอยู่30 ล้านนะครับ